ห้าสี่สามสองโอเค
สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ จะเป็นช่องที่นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์นะคะ มารีวิวรถยนต์มือสองให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยนุ่นมาพร้อมกับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า วันนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ สำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris Ativ นั่นเองนะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะสำหรับราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง อันนี้คือแบบว่าออกรถศูนย์บาทเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์ย้ำเลยนะคะ ว่าสามารถออกรถศูนย์บาทได้จริงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ หากไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ มาเดี๋ยวนุ่นพาเจาะลึกในส่วนของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นยาริสตัวโฉม เอทีฟ นะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นรถซีดานสี่ประตู ได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ เป็นของแบรนด์โตโยต้านั่นเองสำหรับโตโยต้านะคะ นุ่นบอกเลยว่าอะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญเนี่ยมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ การออกแบบกระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนกไก่ชอชิง สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด อุทัยธานี ซึ่งหมายเลขทะเบียนนี้นะคะในทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านล่างที่เป็นในลักษณะของ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Yaris Ativ ของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ daylight นะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ในชุดโคมไฟด้วยเนาะ ก็มีครบเลย แล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟให้แบบนี้เลยนะคะ มาเราไปดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้เนี่ย คันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ ได้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กสีเงิน เป็นสี two-tone นะ สีเงินกับสีดำนะ ก็ถือว่าการเลือกแม็กของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้ากับสีของตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด สิบห้า นิ้วเนาะ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวยางก็ค่อนข้างใหม่ อันนี้ก็คือยังใช้งานได้อยู่เนาะ สำหรับรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ดูโครงสร้างของเขานะ โครงสร้างเดิมๆ น็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันอย่างแน่นอนนะคะ มา ถัดมาด้านบนเรามาดูกันต่อในส่วนของตัวกระจกกันนะคะสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยเวลาพับหูกระจกอันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันได้ฝาครอบที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะแล้วก็ตัวกระจกทั้งสี่บานเนี่ยมีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็มีการติดตั้งฟิล์มรอบคันนะคะก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปและที่สำคัญก็คือไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นอย่างแน่นอนนะคะนี่นุ่นอยากให้ดูในส่วนของตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของตัวกระจกซึ่งถ้าเป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานเนี่ย จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota แบบนี้นะคะซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่ากระจกเนี่ยไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกซึ่งตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอ่ะดูภาพรวมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนี่คือคมสันเหลี่ยมอยู่ครบนะคะสีเสมอกันทั้งหมดเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนั่นก็คือสีเทาดำนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะคะแล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็รองรับ อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะมาต่อกันในส่วนของไฟด้านท้ายกันนะคะสำหรับไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยซึ่งการออกแบบไฟท้ายของโฉมนี้เนี่ยจะค่อนข้างเรียวแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายซึ่งจะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Yaris Ativ นั่นเองนี่นะมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางซึ่งเป็น ซึ่งเป็นโลโก้ของ Toyota นะแน่นอนตัวนี้เป็นตัว Ativ นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะเป็นสปอยเลอร์น้อยๆนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวต่อมานะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของด้านบนหลังคานะคะถัดขึ้นมาเลยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวเสาสัญญาณนะคะตัวนี้ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุนั่นเองถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายซึ่งสามารถเปิดได้ทั้งสองแบบเลยนั่นก็คือใช้กุญแจเปิดได้เลยนะคะซึ่งกดค้างหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนี่กดค้างแล้วก็ของเขาก็จะเปิดเลยอ่าแต่ว่าคันนี้เห็นไหมคันนี้มีติดกล้องถอยหลังมาด้วยนะคะซึ่งเป็นกล้องที่มาจากโรงงานเลยนะคะให้ดูกันใกล้ๆไปเลยนะ มาดูกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะซึ่งตัวยาริสเองอ่ะคือเป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูที่แบบว่ามีพื้นที่ภายในค่อนข้างกว้างกว้างแบบกว้างมากนะคะกว้างกว่า Vios อีกอะตัวเนี้ยคือเก็บสัมภาระได้เยอะใครที่แบบมีสมบัติเยอะๆชอบเดินทางไกลๆนะนุ่นว่ายาริสตอบโจทย์ทั้งด้วยกับบอดี้ความกว้างแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างถูกและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เปิดมาด้านล่างนะคะตัวนี้ด้วยกับของเขาเป็นรถปีใหม่ใช่ไหมคะเขาจะไม่มียางอะไหล่สำรองแล้วแต่ว่าเขาจะมีเครื่องมือแม่แรงแล้วก็ชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะคะตัวนี้ก็ยังไม่เคยแกะมาใช้ ยังไม่เคยแกะมาใช้มาก่อนเลยนะคะ สำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะสีขาวๆนี่คือแบบเป็นรอยซีลทางมะพร้าวซึ่งตัวนี้เป็นโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยอ่ะเดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมอันนี้เรารับประกันเลยนะคะว่าจะต้องไม่มีการจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนมาเรามาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันนี่ซึ่งสามารถเปิดให้ให้คุณลูกค้าดูได้เลยนะว่าเนี่ยน็อตสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับมาไปดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะจะได้เป็นตัวยืนยันแล้วก็การันตีนะคะว่าน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันเห็นไหมน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับซึ่งพวกนี้นะคะเป็นตัวการันตียืนยันได้ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยเดินชนไม่เคยถอดหรือว่าเปลี่ยนไปทำสีมาก่อนนะขอบยงขอบยางพวกนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะนุ่นบอกเลยว่าสภาพดีมากนะคะตัวรถคันนี้นะใครที่กำลังมองหาตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็พาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปดูในส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้กันมาเข้ามาเลย มามาดูกันในส่วนของพวงมาลัยก่อนดีกว่าสำหรับตัวนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซึ่งสามารถรับสายวางสายได้เลยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะตัวนี้ก็คือคือดีคือดีมากๆเลยนะคะก็ถือว่าไม่เยอะจนเกินไปเนาะมาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่เขียวไม่กออันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะนุ่นบอกเลยว่าใครซื้อคันนี้คือไม่ผิดหวังเลยจริงๆเนาะ มาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะก็จะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะก็ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยแล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่แสดงให้เห็นเลยนะคะเป็นกล้องถอยหลังขึ้นที่จอตรงนี้เลยเนาะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของระบบแอร์นะคะจะได้เป็นแบบออโต้นะคะก็ ปรับได้อัตโนมัติหรือว่าถ้ายังไม่ทันใจเราก็ปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิอันนี้ก็คือเราควบคุมได้เหมือนเดิมนะ ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นทั้งเบาะหนังแล้วก็เบาะผ้านะคะซึ่งเป็นการออกแบบที่ถือว่ากำลังดีเลยนะคะเป็นทั้งเบาะหนังก็ดูแลง่ายแล้วก็เบาะผ้าเนี่ยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยการออกแบบเบาะของเขานี่ค่อนข้างดีเลยนะคะรับกับสรีระของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่เป็นอย่างมากเลยแล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ถึงเจ็ดลูกเลยนะคะมาไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า นี่เห็นไหมสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังและเบาะผ้าเช่นเดียวกัน ซึ่งการออกแบบเบาะของเขาเนี่ยรองรับผู้โดยสารถึงสามท่านเลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้นก็แปลว่าสำหรับความปลอดภัยตัวรถคันนี้เนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ พื้นที่ภายในนุ่นบอกเลยว่ากว้างนะคะ พื้นที่ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนี่คือแบบมีพื้นที่เหลือๆเลยเนาะด้านล่างเนี่ยของเขาอะตัวนี้เป็นถาดถาดยางรองซึ่งตัวนี้นะจะบอกว่าคือตรงรุ่นของเขานี่คือแพงมากเลยนะคะ ก็คันนี้ก็แถมไปให้เลยนะคะ เราไม่ได้มีการเอาออกแต่อย่างใดนะคะ คือนุ่นให้ไปเลยเนาะแล้วก็ตัวเพดานด้านบนนะรอยขีดขูดขุยอะไรอย่างงี้คือแทบไม่มีเลยนะคะ และสุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย และจะบอกว่าตอนนี้นะ Yaris Ativ นะคะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในหมู่รถยนต์มือสองนะคะ และยิ่งตัวรถคันนี้นะ ราคาถูกด้วยนะคะ สภาพคือดีนะ และไมล์น้อยด้วยนะคะ ก็มาแคปหมายเลขทะเบียนมาสอบถามก็ได้เลย มาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะคะ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เครื่องเดิมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด ไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันนะคะ น็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ ค่อยๆไล่ลงมาจะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านขวา น็อตแก้มด้านซ้ายเห็นไหม แล้วก็เม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คฝั่งนี้สภาพดีสมบูรณ์ ตัวคานด้านซ้ายเดิมๆเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ คานเดิมโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งหมดนะคะ อันนี้คือเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยเนาะ มาจนถึงในส่วนของตรงนี้นะ สีสีพวกนี้เป็นแต้มสีที่มาจากโรงงาน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านขวานะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านขวาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คเช่นเดียวกัน ถัดมาด้านบนก็จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่นะคะ ก็น็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบสมบูรณ์เลยเนาะเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงาน แล้วก็สติกเกอร์สีก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเล่มทะเบียนรถนะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ไม่ชำรุดสูญหายอย่างแน่นอน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่ แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถเพชรยนต์ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ก็สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะ ก็ดูจบแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ